สวัสดีครับคุณผู้ชมคนสุรินทร์ทีวีครับคนสุรินทร์ทีวีครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่หลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคเนาะเดี๋ยวเรามาตามต่อนะครับสำหรับหลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคแห่งนี้นะครับ ผมไปเราเข้าไปดูกันด้านในกันเลยนะครับไปเลยครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ น้องตาลมาแล้วนะครับน้องตาล
งวดที่ผ่านมาได้ทั้งบนทั้งล่างเลยน้องตาลนี่
น้องตาลและทั้งหมดทั้งล่างนะครับ
แต่ได้บ่น้อยดอก
ได้มาเยอะแต่ได้
บ่เพิ่นบ่บอกเลขแต่เพิ่นว่าอยู่เฮ็ดหยังบ่ไปนำ
อยู่เห็นหยังจังบ่แม่ล่ำให้เพิ่นเพิ่นวางสี่บ่ อ๋อ ก็เลยฝากมาเลย
มาตัวสัญญากับเพิ่นบ่อยากผิดเนาะ
ครับ มีอันนั้นบ่ล่ะ เครื่องเสียง น้องตาลไปเชื่อมบลูทูธเอาเด้อ ไปเชื่อมบลูทูธเอากับพี่อุ ไปเชื่อมก่อนไป ไปเชื่อมอยู่ฝุ่นเลยยังคอยถือมา ครับนี่คือน้องตาลนะครับ คุณผู้ชมนะครับ นี่คือน้องตาลนะครับ ที่จะ มารำ รำ บวงสรวงหรือว่ารำแก้บนนะครับ ให้กับ ตาเซ ตา ยายมี่ แล้วก็ตาจัน เพิ่นว่าจะได้เกาะ
ฮะ
เพิ่นว่าจะได้เกาะ
โอ้ยเพิ่นไปเข้าฝันให้น้องตาลเพิ่นว่าสิไปลำคือบ่มาลำพอเทื่อ
เออ
เพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
แม่นเพิ่นนำไปฮอดพู้นแหละบัดนี้ พ่อมีคนเขาเล่นอิหยังนี่แหละราชาภาษาเขาเล่นเนาะ
เล่นอ้อเล่นแผนเล่นหยังสิบ่
แม่ แม่นเขาก็เลยทักว่าสิไปลำให้เพิ่นคือบ่ไปลำ
อ๋อ
ให้ลำก่อนปีใหม่เด้อสิมีโชคเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
กลับมาเรือนก็มีผู้หญิงมาเข้าฝันแม่อีกว่า
อืม
ไอ้น้องตาลนี่คือไผก็บอกว่าลูกเจ้าของแหละเป็นหยัง มันบ่อยู่หม้องอยู่บ่อนเพิ่นว่าจั่งซี้ก็เลยว่าบอกมาเลยเพิ่นก็บ่ปาก
อืม
อันนี้พ่อเมื่อคืนอีกนอนก็คลับคล้ายคลับคลามีคนมาเอิ้นบอกว่ามื้ออื่นไปให้ได้เด้อ
อืม
ไปให้ได้ต้องไปแท้เด้อมื้ออื่นว่าซั่น
อืม
แต่ลูกสาวมาก็เลยถามน้องตาลว่า เมื่อวานแม่ได้สัญญากับไผบ่ว่าสิไปไสบ่แม่บ่ได้เว้าก็เลยว่าแสดงว่ามีคนมาเอิ้น
อืม
ไปพุ่นแหละหลักกิโลเลยว่า
บ่
ก็เลยพาเพิ่นมา
ก็เลยพาน้องตาลมาเลย
แม่นให้แม่มาแล้วแต่ว่าเลขนั้นคือบ่หลายดอกถือบ่
เออแม่น ถือบ่หลายถือน้อยก็ต้องมาตามสัญญา
แต่ว่าถือ
ก็ต้องมาตามสัญญาเนาะ
มื้ออื่นแหละสิถืออีก
โอเคโอเคโอเค
เอาน้องตาลไปไส
ไป
มื้อแหละถืออีก
ไปเชื่อมบลูทูธอยู่
งบหน่อย มีหน่อยก็ถือตามหน่อยแล้ว
อืม น้องตาลนี่รอมาหลายวันแล้วนะเนี่ยกว่าจะได้มาเนี่ย ไปซอยน้ำท่วมไปซอยน้ำท่วม เดี๋ยวหลบมานี่ก่อน
อ๋อ เห็นบ่ ลักเอาไว้วะเนี่ย อ๋อ เอาขึ้นมาโซ่ทำกันไหมเนี่ย
โอ้ใกล้ถึงบ่มันถึงบ่บลูทูธถึงไหม
นี่ตั้งตรงนี้เลย นั่น
บลูทูธถึงบ่เดี๋ยวกัน ได้อยู่ถ้าได้ก็โอเค ครับน้องตาลนะครับตอนนี้กำลังจะเริ่มรำถวาย ตาเซ ตาจัน แล้วก็ยายมี
มันถึงบ่ล่ะมันจะถึงกับบลูทูธมันนั่น
นะครับ ไม่ถึงบ่บ่ถึงก็ลองเสียงดูครับ เสียงเป็นยังไงเนาะ เออ ครับตอนนี้นะครับกำลังถ่ายทอดสดนะครับทางช่อง YouTube นะครับคนสุรินทร์ทีวีนะครับ ตอนนี้ก็มีน้องตาลนะครับน้องตาลนะครับที่มารำแก้บนให้กับศาลตาเซแล้วก็ศาลตาจันแล้วก็ยายมีนะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมนะครับชมบรรยากาศสดๆกันตรงนี้ไปเลยนะครับ
สนมเมืองดอกจานน้องคู่บ้านสารปู่ตา ลูกพ่อเท้าอุทา เรื่องลือชาประเพณีมากมีภูมิปัญญาไม่ล้ำค่าข้าวพันธุ์ดี มีงานบุญประจำปีประเพณีได้สืบสาน สมแล้วเมืองสนมเชิญเที่ยวชมเมืองดอกจาน มัดมีไหมพื้นบ้านมาตรฐานฝีมือดี ดอกจานประสานใจ งานยิ่งใหญ่ประจำปี เดือนสามบุญเขาจีหอดเดือนสี่แห่กันลอ งานบุญประเพณีมิตรไมตรีเอื้ออาทรซอยเหลือกันยามเดือดร้อนน้ำใจดีพี่น้ งเฮาน้ำใจดีเด้อพี่น้องเฮา สนมเอ้ยโอ้ ยโอ้โอ้นอโอ้โอ้นอโอ้โอ้โอ้นอโอ้โอ้นอโอ้โอ้โอ้นอโอ้โอ้นอโอ้โอ้โอ้นอ สนมเอ้ยสนมพี่สามัคคีไม่ตรีสดใส น้ำใจงามประเพณียิ่งใหญ่บุญบังไฟประจำปีบ้านเฮาปรัชญาความพอเพียงช่วยหล่อเลี้ยงเพื่อกูลเราศีลธรรมน้อมรับเอาเทิดทูนเข้าพระพุทธศาสนา สามัคคีและมีน้ำใจ บ้านเมืองได้พัฒนา สมแล้วที่เกิดมาได้ชื่อว่าลูกสนม ลูกพ่อเท้าอุทาเรื่องลือชาพ่อเมืองสนม หมู่เฮาทุกถิ่นที่สามัคคีเราชาวสนม พวกเราได้ชื่นชมสนมเอ๋ยบ้านของเฮา
ก็ ฝากกันกดไลค์กดแชร์ ทางช่อง YouTube นะครับ คนสุรินทร์ทีวีด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีนะครับมี นางรำนะครับ มารำแก้บนนะครับ ที่ศาลตาเซแล้วก็ศาลยายมีแล้วก็ศาลตาจันนะครับ หลักกิโลแห่งนี้ให้ถูกมาแล้วทั้งหมด 16 งวดนะครับ คุณผู้ชมนะฮะ16 งวดนะครับ ต่อไปงวดที่ 17 นะครับ ก็คนที่รำอยู่ก็ถูกกับเขาเหมือนกันนะครับ
สนม เอ๋
ถูก พอสมควรนะครับ
ยโอ้
ก็ได้มารำแก้บนนะครับที่
ยโอ้โอ้นอ
หลักกิโลดวงวิญญาณเฮี้ยนให้โชคแห่งนี้นะครับ
โอ้โอ้นอโอ้โอ้โอ้นอโอ้โอ้นอโอ้โอ้โอ้นอโอ้โอ้นอโอ้โอ้โอ้นอ สนมเอ๋ยสนมพี่สามัคคีไม่ตรีสดใส น้ำใจยามประเพณียิ่งใหญ่บุญบังไฟประจำปีบ้านเฮาปรัชญาความพอเพียงช่วยหล่อเลี้ยงเพื่อกูลเราศีลธรรมน้อมรับเอาเทิดทูนเข้าพระพุทธศาสนา
ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ
สามัคคีและมีน้ำใจ บ้านเมืองได
คนสุรินทร์ทีวีนะครับคนสุรินทร์ทีวีนะครับ
้ พัฒนา สมแล้วที่เกิดมา ได้ชื่อว่าลูกสนม ลูกพ่อเท้าอุทาเรื่องลือชาพ่อเมืองสนม หมู่เฮาทุกถิ่นที่สามัคคีเราชาวสนม พวกเราได้ชื่นชมสนมเอ๋ยบ้านของเฮา
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเครื่องเสียงดีๆ จากรถตู้นะครับ สมุทรทรานสปอร์ตด้วยนะครับ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ครับ เดี๋ยวต่อเลยนะครับ อีกเพลงหนึ่งนะครับ นี่คือน้อง ตาลนะครับ น้องตาลนะครับ ระวังรถนะครับ
ระวังรถระวังรถระวังรถเข้ามาในหน่อย
ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับพิมพ์สาธุสาธุแล้วก็ตามด้วยเลข8ให้ด้วยนะครับ สาธุแล้วก็ตามด้วยเลข8ให้ด้วยนะครับ คนก็เดินทางมาที่นี่มาเยอะนะครับ ตรงที่ รำเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับ รำเสร็จแล้วนะครับ
นี่บอก
ถึงที่นั่นเลย
เขาตามไปถึงเลย
ใช่ค่ะ วันที่ว่าจะตั้งศาล
จ้ะ
หนูไปวันนี้พรุ่งนี้ตั้งศาลนี้นะ
อืม
ทีนี้หนูก็เลยไม่ได้มารำเปิดศาล
อืม
ทีนี้หนูก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยกลับมารำก็ได้
จ้ะ
ทีนี้พอหนูกลับมาก็ มาอยู่ที่ลำดวนก็ตามไปที่ลำดวน บอกว่าไหนบอกว่าจะมาลำให้
อ๋อ
แล้วกลับมาบ้าน เขาก็มาตามกับแม่ ว่าใครชื่อตาล ก็ตามกับแม่ เป็นผู้หญิงไปตาม
เป็นผู้หญิงไปตาม
เข้า
ไป
อืม
ฝันหรือยังไงครับ
ตามหาเข้าฝันค่ะ
จ้ะ
แล้วเขาได้ให้หวยไหม
<laughs>
นี่ทุกคนรอคำนี้
คุณรอกลัวคนรอหวย หวยนี่ต้องไปเอากับอาจารย์อุหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
แล้วงวดนี้ได้อะไร
<laughs>
ยัง
ยังค่ะ เพิ่งมาเพิ่งวันนี้แทบจะไม่ได้เตรียมตัวเลยค่ะ
มาถึงก็มาในนี้เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อจ้ะจ้ะ
แทบจะไม่ได้เตรียมตัวเลย
อ๋อถูกน้ำเพลินสองงวด จ้ะ
3-4 งวดอะไรค่ะแต่ว่า2 งวดน่ะนางรำบ่อยู่
ครับถึก3-4งวดแล้วครับนั่งล่ำบ่อยู่เลยบ่ได้มาล่ำครับวันนี้เพิ่นก็เลยไปเข้าฝันนำ
ค่ะ บ่ได้มากค่ะ ใช่
เข้าฝันเตือน
เขาฝันเตือน
ท่วง
ว่าให้มาล่ำ
ให้มาล่ำ
แมนค่ะ
ให้
ให้ ครับ
จ้ะ
อู้หนูสั่น
มื้อนี้ก็ได้มาล่ำให้เพิ่นแล้วเนาะ
แม่
ถือว่าสบายใจขึ้นเลยแหละ
สบายใจแต่หนูสั่นสั่นประตูเลย
โตสั่นเบิด
อันนี้หลีบ่ได้จับมันหัวใจมัน
เออ อาจารย์อุ นะขอบคุณน้องตาลหลาย น้องตาลฝากชื่อหน่อย
มิวลา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องคนสุรินทร์ทีวีด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องตาลด้วยนะคะ
บ๊ายบาย รวยกันทุกคน แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ